ขวาตัวนะขวาตัวนะ
ออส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 ล็อกพี่ ปลาพี่เล็กปลาพี่เล็กปลาพี่เล็ก
มาลุ้นกันนะครับตัวนี้นะครับเช็ดนะครับส่งบัตรแล้วตัวเนี้ย ต้องได้ส่งบัตรนะครับลุ้นนะครับตัวนี้นะครับ
ต่อไปของพี่อ๊อดแม่แตงครับ
โอ้โห3 4 5 ทันไหมเอา
3.45 ครับ ทันอยู่ครับ
ขอจดหน่อย สวัสดีครับอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับช่องของผมนะครับแนะนำเคล็ดลับเทคนิคการแก้ไขปัญหาหน้างานการแข่งขันตกปลาสวายนะครับเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขันแต่ละแมตช์ให้ได้นะครับมาเข้าไปคุยกันที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับนะอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับฝากกดติดตามนะกดกระดิ่ง เลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคเคล็ดลับดีๆก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ อ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ บ่อตกปลาน้ำริน fishing นะครับ เป็นรายการแมตช์ประจำปีนะครับชิงรางวัลหัวแสนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเทคนิคแรกนะครับผมจะใช้เป็นตะกั่วนะครับหลีสั้นนะครับ เนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับแข่งขันปลาไซส์ 3.50 นะครับแล้วก็ปลาไซส์ใหญ่นะครับ ก็จะมีผลงานนะครับจะมีเคล็ดลับมีเทคนิคยังไงก็จะคอยแนะนำกันไปในตอนแข่งนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตัวเหยื่อนะครับผมจะใช้เป็นขนมปังนะครับ ก็ซื้อขนมปังบ่อมาผสมเราเตรียมขนมปังขาวมานะครับก็ใช้ขนมปังบ่อผสมเลยนะครับ ตัวเกี่ยวก็จะเป็นแพรเผือกเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เราวิธีปั้นตะกั่วนะครับก็ชั้นในนะครับเอาเล็กๆก่อนนะครับ ก็บีบให้แน่นพอสมควรนะครับ เนี่ยนะครับ ชั้นนอกก็แบบนี้นะครับค่อยๆโปะเข้าไปนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะแข่งแล้วนะครับ
เริ่มการแข่งขันนะฮะ เราพักกันเที่ยงครึ่งนะครับจะเริ่มแข่งที่บ่ายโมงตรงนะครับ
ตัวแรกเล็กๆเราจะลองตีห่างๆฝั่งดูนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ค่อยๆตามกันไปก่อนนะครับ เล็กอยู่นะครับก็ค่อยๆตามกันไปนะครับ จังหวะเริ่มต้นนะครับปลามันกำลังขยับไปขยับมานะครับเราต้องหาจุดให้ ได้นะครับ ก็ลองตีสั้นบ้างยาวบ้างนะครับช่วงแรกนะครับ ลองหาจุดที่ปลาอยู่นะครับเพราะว่าปลามันยังเผลออยู่นะครับ มันยังไม่อยู่เป็นจุดเป็นที่เป็นที่นะครับ เอาละขวานะครับขวาตัวนะขวาตัวนะครับขวานะขวานะขวานะ เล็ก แรงดีอยู่ ตอนนี้ปลาตัวเล็กเยอะนะครับเราจะ ลองซ่อนเหยื่อนะครับซ่อนติ่งไว้ข้างในดูนะครับ เพื่อหลบปลาตัวเล็กนะครับให้มันกินช้าๆหน่อยนะครับ ปลาเยอะจัดนะครับ ก็ปั้นชั้นในก่อนนะครับ ก็ แปะติ่งไว้ข้างในนะครับก็ค่อยๆหุ้มไปนะครับปิดไว้นะครับ ให้มันกินช้าลงหน่อยนะครับ ปลาเยอะมากนะครับบ่อนี้นะครับ ก็ค่อยๆแก้เกมกันไปนะครับปรับลองหาวิธีนะครับ ก็ปรับระยะตีครึ่งบ่อเลยนะครับตอนนี้นะครับ ตีตรงไหนก็ปลาเล็กเข้ากวนเยอะเลยนะครับ ลองดูก่อนนะครับ อันนี้นะครับพี่ อันนี้นิดนะจ๊ะหลุดมาแล้วนะ ขวานิดนะครับขวานิดนะครับอายันขวาตัวนะครับพี่ ดูน้ำหนักกันนะครับจะได้รู้หรือไม่นะครับน้ำหนักพอวิ่งอยู่นะครับตัวนี้นะครับ กว่าจะหาได้ตัวใหญ่ๆนะครับ ใหญ่ไม่จริง ไม่ถึงประมาณ3 โล ผอมนะครับ ไม่ทันนะครับก็ปล่อยก่อนนะครับเริ่มตัวใหญ่มาแล้วนะครับ ฝากลิงก์วิธีการผสมเหยื่อแข่งตกปลาสวายไว้ด้านบนด้วยนะครับ ในนะครับ ขวาในนะขวาในนะขวาในตัวนะ ขวาในตัวนะขวาในตัว อ๋อแค่เครื่อง ใหญ่จะทันไหม เป็นปลาบึกแล้วตอนนี้มันลุ้นปลาใหญ่นะครับ ออกก๊อก2ก๊อก3ละ
มาตรงนี้ทำไมไม่สู้เลย
พี่ตาลสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่ค่อยกันค่อยกันค่อยกันพี่ตาล
จรวดเลย ก็ดูนี่เนี่ย มันมาตื้ออยู่เงี้ย
ปลาบึกนั่นแหละ ใหญ่นะมันจะใหญ่ทันเขาไหมแค่นั้นเอง แล้วถ้ารู้10ก็เสร็จอ่ะ พี่ขวาในนะขวาในนะหน้าสายนะ แรงแบบสุดๆอ่ะพี่เกด ไม่ทันอะไรสักอย่าง5ก็จะล้น6 กว่านะวันนั้นนะ5ก็ไม่ได้เนาะ ให้มันได้499ก็ดีแต่ว่าทรงมันไม่ใช่นะมันล้นเนาะ อ่ะลุ้นดู
ไซส์นี้มันได้นะ
ก็นั่นแหละผมก็ว่ามัน
พี่อ๊อดแม่แตงครับ
โอ้โห ล้น
2ครับ
602สายนะครับสายนะครับสายนะครับ สายตัวนะครับพี่สายตัวนะครับ โอ้โหมันวิ่งไวจัง โอ้กลับมาขวาละ
แม่คำปอดเชียงรายครับ290ครับ
ได้อยู่พอได้อยู่ แล้วหล่อเลยนะ
พี่ออสแม่แตงครับ ดูครับพี่ออสแม่แตงครับ
โอ้โห โอ้โห
3.51ครับ
โอ้ ย351ครับ เอ้ย
หอโหนงบางกอกครับ หอโหนงครับ 5.0
เกาะของเรานะครับ351เป็นตัวแล้วนะครับโอ้โห อ่านเล็กนะครับไม่ได้ทำนะครับไม่ได้เปิดออกครับตัวนี้นะครับโอ้โหมองพลาดเลยนะครับ เสียดาย <laughs> ตามกันต่อครับ เรายังอ่านกะว่า4647ยังจะถามจะจุ่มมันจะเข้าไปจุ่มที่การอยู่นะเมื่อกี้ จะเดินเข้าไปจุ่มอยู่ด้วยนะ ตัดสินใจพลาดไปเนี่ยนะครับก็สลับมาเป็นจุ๊บนะครับ จุ๊บหลีดสั้นนะครับ สลับกันไปสลับกันมานะครับหุ้มลูกโตๆหน่อยนะครับเพื่อ หลบปลาตัวเล็กนะครับก็ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับก็ ไล่ๆกันตลอดเลยนะครับ
ฮอตครับบ่อตกปลามหาเทพเชียงใหม่ครับ321ครับ
นี่ติดเอวกันหมดอ่ะ ยังอยากจะจุ่มด้วยนะเมื่อกี้ พอมีน้ำหนักบ้างนะครับแต่ว่าต้องรอดูไซส์อีกทีนะครับ เริ่มมีเล็กๆใหญ่ๆเข้ามาอยู่นะครับ ไม่น่าจะถึงนะครับตัวนี้นะครับ
ฟอร์มลำปางครับ530ครับ
ไขว้กันหน่อยพี่โอ้โห ขยับหน่อยขยับกันหน่อย ไม่ถึง เนี่ยนะครับใหญ่มาอีกหน่อยนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันไม่ได้นะครับ ไล่กันอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้นะครับ เร่งหาไซส์กันอย่างเดียวเลยนะครับ เล็กๆใหญ่ๆนะครับปลาเริ่ม เข้ามาใกล้บ้างแล้วนะครับ จากการที่เราตีเหยื่อนะครับผมเหยื่อไว้นะครับก็เริ่มจะได้ผลแล้วนะครับ
ประกรณ์ชัยครับ
ขวานิดนะครับขวานิดนะ พี่เกตพี่เกตพี่เกต
อ้าวดูครับเสียให้มาครับ 3.6
เอาแล้วว่ะค่อยๆวาง ดูอีกตัวนะครับ
พี่ออสแม่แตงครับ
เล็กจริงนะครับมาสามต่อ
316 ครับ
ตัวนะขวาตัวนะ ขวาตัวนะครับขวาตัวนะ พี่โอขวาไปตัวจ้ะพี่ โอ้ผมมีบนมีบนมีล่างมีล่างโอเคขวาตัวนะครับต้นขวาตัวนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขวาในตัวนะครับขวาในตัวนะ ขอบคุณมากครับ ขวาในตัวขวาในตัว
พอหนุ่มครับบ่อตกปลาบางบ่อครับ
ขวาในตัวนะครับขวาในตัวนะ
บางบ่อครับ 510ครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผมโทษทีนะโทษทีนะให้น้องถอยให้หนูหน่อยจ้า
อะไรเหรอจ๊ะหนู ไม่เอาไม่เอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ตาล เอวก็น้ำตาจะไหลแล้วครับพี่
โอ้
โอ้ยปลา3 โลเหี้ยด้วย
350
ไอพี่น้องฟันเลยทำไมเกี่ยวจังนะเมื่อกี้ใบไม่ให้ฟันเลย
เดี๋ยว
ขอซื้อได้ไหมครับเนี่ย ตัวเนี้ย
มาสวยสวยสวย บางไปหางบางเลย บางเยอะเลยพี่ อันนิดนะครับ ทำไมตรงๆว่ะแบงค์อ่ะ ตึงๆแปลกๆ
ไปของจโยโอเคครับ ดูครับจโยโอเคครับ
ซ้ายนะซ้ายนะ
3.50ครับส่งบัตรครับ
ซ้ายในนะครับซ้ายในตัวนะครับกำนันครับ ตะคริวกินหมดแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับนิ้วล็อกไปแล้วครับ หมดจริงๆถ้ามาเอาท้องกินอีก วัดแล้วครับพี่
พอนงครับบ่อตกปลาบางบ่อครับ 3.45 ครับ
ท้อง ตัว ขวาตัวนะขวาตัวนะ
เสียอันครับ
เล็กเล็กเล็กมา
571ครับ
ออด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 ล็อกพี่ พี่เล็กปลาพี่เล็กปลาพี่เล็ก ไปด้วยก็วันเนี้ย มานี่แล้ว
พี่หนุ่ยคนนี้ คิวกินแขนไม่ไหว
บ่อตกปลาบึงมารวยครับ
เอาแล้วป่ะ
3.41 ครับ
โอ้ยสั้น
30 ครับ
อ้วน
ให้ไวเลย
รูปยายผมหน่อย มาลุ้นกันนะครับตัวนี้นะครับเช็ดหน่อยครับ ส่งบัตรแล้วตัวเนี้ย ต้องได้ส่งบัตรนะครับลุ้นนะครับตัวนี้นะครับ
ต่อไปของพี่อ๊อดแม่แตงครับ
50
ไม่เจอฮะกับ
โอ้โห3 4 5 ทันไหมเอา
3.45 ครับ ทันอยู่ครับ
ขอจดหน่อย
แล้วตัวนี้เหรอโอ้
3 4 5นะครับ ได้จดอยู่นะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ นิดเดียว
ก็ได้คนสองคนดีว่า47 2คนแล้วยิงกัน45
กับพี่น้อยสองช่องไม่ได้ไปเดือดร้อนอย่างทอมเขาปุ้นมันได้ผมไปได้อย่างผมได้จดไปเดียวนี่
แล้วนี่แหละ
ถ้าเลิกไปเดี๋ยวนี้หลอดกะ หลอกเลยบอ
พี่น้อยลำปางครับ
สายไกลนะครับสายไกลนะ สายไกลโทษทีโทษทีจ้าโทษทีจ้าสายไกลติดโทษทีนะโทษนะโทษนะสายนะครับสายไกลนะสายไกลนะ สายไกลตัวนะครับสายนะสายนะ ผ่านแล้วนะครับสายตัวนะครับสายตัวนะพี่บิวสายไปตัวครับพี่อยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่ในเนาะโอเคพี่ผมข้ามไปหน่อย
พี่วุฒินะครับนครสวรรค์ยนต์แชร์ครับ
สายนะครับสายนะครับ
438ครับ
อ่ะรอดกันทีจ้าพี่จ๋าขอบคุณครับพี่ อ่ะสายในตัวนะครับสายในตัวนะครับ โอ้ยสวัสดีผู้นำปลาใหญ่ครับโอ้ย สวัสดี สุดเลยนะปลาใหญ่เนี่ย โอ้โหไซส์อะไรเนี่ย ตะคริวกินนิ้วอีกนิ้วมือล็อก ล้นอีก ไซส์ไม่ได้อะไรสักอย่างเนอะ อ่ะย่อน ขึ้นมา อ่ะหกทันหรือเปล่านะครับขวานี้นี่นะ ขวานะครับขวาในนะครับ ขอบคุณครับพี่ ตะคริวก็กินพี่หนงเอ้ยใจนี่สู้สุดๆละตะคริวกินแขนนิ้วล็อกปล่อยเบ็ดไม่ได้โทษยกหน่อยโทษ นั่นแหละ ขนาดไม่ทำอะไรสักอย่างนะ ให้ยันขวาไป
บ่อตกปลาบึงปราการครับ
เล็กนะครับใกล้เลิกนะครับ งัดทิ้งเลยนะครับ สายนะสายนะเบียร์สายตัวนะครับหลอดไปแล้วครับสายไกลแล้วครับสายไกลอ้าววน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 กลับมาแล้วครับ วนกลับขวาแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ขวานะขวานะ แม่ อ่ะฟังเลยเดี๋ยวผมทิ้งเลย
4:55 นาทีครับ
โอ้ยโอ้โห เสียจังหวะ แบบ ทน จังหวะตกใจ โอ้ย ขอตัวเดียวนะครับ จะได้ลุ้นรอช่างนะครับ ต้องนั่งวัดถ้ายืนมันเร่งจังหวะตัวเอง
ครับตอนนี้ 4:57 นาทีนะครับผมจะหยุดการชั่งปลาหลังจาก2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของโตเหล่าทองฟาร์มบึงครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับสายนะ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 
3ครับ
สายนะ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 พี่วิกดให้ผมทีครับผมคว่ำบนขอบคุณมากครับพี่
การชั่งปลานะครับ
ขอบคุณครับ
เข้าปลาเข้ามาขอรับบัตรคิว
ซ้ายเด้อซ้ายเด้อ ซ้ายเด้อซ้ายเด้อเบียร์
พี่เกดมาพี่เกดมา สายไหนนะครับพี่ สายไหนนะครับสายไหนนะครับ
มาเองนะครับห้ามลงปลานะครับ
เกียดเข้ามาตรงนี้เลยพี่ มา โอ้ยหนา เอา
การพูดขึ้นมาปลาเข้าเขตธงไม่
โทษโทษนะโถ
ปลาแล้วก็อันเบ็ดจะไม่มีสิทธิ์ชั่งนะครับ
โทษทีครับโทษที กรรมการเช็คตาก่อนไหมนะโอเคนะ
ท่านที่นำปลาเข้ามาถ้าต้องการชั่งเรียก บัตรคิวที่กรรมการนะครับ
เกี่ยวน้ำมาเหยาะฉันนี่หว่า ฉันมองดูบ่า
มาลุ้นปลารอช่างนะครับตอนนี้นะครับ เบอร์2นะครับเดี๋ยวก็ สุ่มกัน ปลารอช่างอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ
ช่างไหมช่างไหม ช่างไหม บึงปาการครับ
เฮ้ยโอ้โหเป็นไงผมบอกแล้ว
โอ้โห
ส่งบัตรเลย
มา
บอกขอเขาตวงไม่มีอะไรไม่มีค่าน้ำมันกลับบ้าน
ไม่มีค่ามันกลับบ้าน
ขอตวงเขาบอก
พี่อุ้ยบึงขวางครับ
สวยพี่สวย
เฮ้ย
483 ครับ
บอกให้สุ่มไปสุ่ม
ไม่มีอะไรอะ
ต่อไปพี่โยจับอีก
97 สุดท้าย
ต่อไปหมายเลข2ครับ
กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้วพี่โยมตัวท้าย
อ้าวแล้ว
สี่เหรอ
กดไปแล้ว
พี่หนึ่งโพสต์ให้แล้ว
เก้า พี่บอกผมด้วยนะ
จะส่งบัตรทำไมออส
เบอร์
ขึ้นเลยนะครับ
ตกใจหมดพี่ขอมีช่องกลับบ้านสักหน่อย
ครับของพี่ออสแม่แตงครับ
บังพี่น้องบังพี่น้องอยู่
ตัวที่4นะครับ
โอ้โห
374ครับ
ไปไกลเลยครับ374ครับ
ต่อไปตัวที่5นะครับ
ก็มี3 4 5ตัวหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอประกาศนะครับว่าจะรอดอยู่หรือไม่นะครับเมื่อกี้มี349มาตัวแล้วนะครับ เหลืออีกหลายตัวอยู่นะครับ ไม่ถึงสักตัวแล้วเนี่ยมาไม่น็อกแล้ว ผ่านแล้วพี่โย ผ่านละดีใจด้วยก่อนเลย น็อกแล้วครับพี่
ถ่ายรูปเลยลุงถ่ายรูปของออสเขาหน่อยนานๆเจอกัน
ที่หนึ่งอยู่นะครับก็ผมดูแล้วนะครับผ่านนะครับยินดีกับพี่โยก่อนเลยครับพี่
ครับขอบคุณ
แสดงความดีใจกับพี่โยเลยครับ
ทำไมคนดีๆอย่างผมไม่มาล่ะ
ตัวที่6 นะครับทีมงานไส้กรอกน้องหญิงครับ
<laughs> ดีใจกับพี่โยด้วย ก็วันนี้นะครับทีมงานจากเชียงใหม่นะครับได้มาบ่อน้ำรินนะครับ3สายนะครับก็รอดตัวกันไปนะครับเอาทอมก่อนนะครับมาเพื่อนทอมเทอร์โบอันดับที่8นะครับพอฮอตอันดับที่9ผมอันดับที่10นะครับรอดตายอย่างหวุดหวิดนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งนะครับผอ.บ่อตกปลาน้ำรินนะครับพี่ก็เดี๋ยวแมตช์ต่อไปมาช่วยกันอีกครับผมขอบคุณมากครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทีมงานของเรานะครับเชียงใหม่นะครับก็พี่ป้อมแพ้นะครับพี่ป้อมได้สายเอกอันดับที่7นะครับ นะทอมเทอร์โบนะครับอันดับที่8ผอฮอตอันดับ9นะครับส่วนผมอันดับที่10นะครับติดบ๊วยพอดีนะครับก็เราจะไปแข่งที่ไหนนะครับก็ได้มารวมตัวกันเฉพาะกิจนะครับยังไงก็ต้องฝากทุกท่านนะครับกดติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับผมเจอกันอีกทีคลิปถัดไปครับก็สำหรับเทคนิควันนี้นะครับเราใช้เป็นตะกั่วอย่างเดียวแล้วนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าปลาตัวเล็กเยอะนะครับเราจะตีเหยื่อนะครับซ่อนติ่งไว้ในตะกั่วบ้างนะครับหรือว่าปั้นเป็นจุ๊บลูกโตๆนะครับเพื่อให้ปลาตัวเล็กมันกินช้านะครับ ส่วนระยะนะครับที่เราตีก็จะตีประมาณ 60-70% นะครับครึ่งบ่อนิดๆนะครับก็ เสี่ยงหาปลานะครับว่าวันนี้ถือว่าช่างปลาค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า ปลาตัวเล็กเยอะนะครับเราหาปลาไซส์ค่อนข้างยากนะครับก็โดน351ไปตัวนะครับโอ้โหเสียดายมากเลยนะครับแมตช์ต่อไปก็ มาเจอกันใหม่นะครับยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆนะครับ หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook นะครับน้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับผมก็อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เจอกันอีกทีคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ